สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM โดยจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ติดตามรับฟังปัญหาอุปสรรค การบังคับใช้แรงงาน บริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในแรงงานต่างด้าวตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน เช้าวันนี้เมื่อเวลา 8 นาฬิกานายสมชายมรกตศรีวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานในแรงงานต่างด้าว ตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน การตรวจคัดกรอง SPO ให้เป็นไปตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดชั้น 2ทั้งนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานได้กำชับให้ส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดบูรณาการความร่วมมือกับสถานประกอบการในการดูแลคุ้มครองสิทธิแรงงานของลูกจ้างแรงงานต่างด้าวให้ได้รับการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกับแรงงานไทย เช่น อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ การรักษาพยาบาล การประกันสังคมเป็นต้นเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสวัสดิการจากสถานประกอบการอย่างเป็นธรรมและเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาการค้ามนุษย์ในรูปแบบที่เลวร้าย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการจับลำดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของประเทศไทยให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิมอีกด้วย จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานตรวจเยี่ยมสถานประกอบการที่มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวณบริษัทธันวาพาณิชย์จำกัดที่อยู่ 133/1 หมู่ที่ 6 ตำบลหมูม้น อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกระทรวงแรงงาน โดยท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว สัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมาและเวียดนาม โดยคำนึงถึงความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชนชาวไทย การลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงาน ตรวจคุ้มครองแรงงาน และการตรวจคัดกรองเบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในแรงงานต่างด้าว รวมทั้งการรายงานผลการตรวจคัดกรองเบื้องต้น จากการใช้มาตรฐานการปฏิบัติงาน และแบบรบ.1 แสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตาม NRM ตลอดจนรับฟังปัญหาอุปสรรคกระบวนการ วิธีการตรวจคุ้มครองแรงงาน และการตรวจคัดกรองเบื้องต้น แสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน
ท่านได้มอบหมายผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะครับก็สืบเนื่องมาจากที่เป็นนโยบายของทางรัฐบาล นะท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านมี กำหนดเป็นนโยบายค่อนข้างชัดเจนบอกว่า เราจะต้องสอน ซึ่งในเรื่องของการปรับขึ้นสู่ tier หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้นะครับชอบโดยตรงอยู่แล้วก็ในส่วนของแรงงานก็จะเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยเฉพาะนะครับก็จะมาดูเรื่องนี้นะครับ
กราบเรียนผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานค่ะดิฉันนางวิภา รุ่งจรัสค่ะผู้ช่วยจ่ายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นะครับ ครับก็อย่างที่ผมเรียนแต่ต้นนะครับว่าสืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลต้องการแก้ไขปัญหานะการจะขึ้นสู่ tier หนึ่งได้นะครับ คงต้องได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ซึ่งในพื้นที่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ เอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการรายงานสำหรับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
ต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา เพื่อมอบให้กับช่างทอผ้า เยาวชนคนรุ่นใหม่ และประชาชนชาวร้อยเอ็ดนำไปทอผ้า ผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น วันนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีรับมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา โดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี มอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ โอกาสนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณใจความว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพพระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นแต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภาคเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญกล่าวเพิ่มเติมว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ทรงเสด็จทอดพระเนตรโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนในพื้นที่ภาคใต้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัด โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพประเภทผ้าและหัตถกรรมเข้าร่วมจัดการแสดงผลิตภัณฑ์และมีคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนข้าราชการในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนและกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเฝ้ารับเสด็จณมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงทรงพระราชทานแบบลายผ้าผ้าลายดอกรักราชกัญญาให้แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชนเพื่อเป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคเยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนคนไทยทุกคนเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มพูนรายได้แก่พี่น้องประชาชนรวมถึงการสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน ด้านนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ36พรรษาผ้าลายดอกรักราชกัญญาซึ่งเป็นลายผ้าที่พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นภาคใต้แล้วนำมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกรักที่สื่อถึงความรักและกำลังใจที่พระองค์ทรงสร้างสรรค์ขึ้นประกอบด้วย3ประเภทได้แก่ประเภทที่1ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาประเภทผ้าบาติกประเภทที่2ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาประเภทผ้ามัดหมี่ประเภทที่3ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาประเภทผ้ายก และผ้าบาติกลายพระราชทานลายที่ 3 ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พัฒนาผ้าบาติกลายพระนามาภิไธยสิริกิติ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้รับการทูลเกล้าถวายเมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียเมื่อปีพุทธศักราช 2503 เพื่อให้มีความร่วมสมัยและเป็นสากล ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย กระทรวงมหาดไทยจึงน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาในการเพิ่มคุณค่าและมูลค่ายกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้สามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืนและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างยั่งยืนสืบไป กระทรวงมหาดไทยจัดพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อมอบให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคเยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนคนไทยนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศปิดท้ายข่าววันนี้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษา101มอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 วันนี้ณหอประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษา101เขตทวัชบุรีจังหวัด101นายชวลิตลำพายผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา101ประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น นางรัชดาพรมลิซ้อนรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 สืบเนื่องจากวิทยาลัยอาชีวศึกษา101ได้ตระหนักและให้ความสำคัญแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช 3 และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 2 ในแต่ละปีการศึกษาที่ได้มีความเพียรพยายามอดทนมุ่งหวังตั้งใจจริงในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จตามหลักสูตรเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีและให้กำลังใจในก้าวต่อไปของผู้สำเร็จการศึกษาซึ่งเป็นนโยบายและยึดถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมาทุกๆปี ดังนั้นในปีการศึกษา 2565 งานทะเบียนฝ่ายบริหารทรัพยากรร่วมกับงานกิจกรรมฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษา101จึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ขึ้นในวันนี้การจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร และความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากแผนกวิชาทุกแผนกวิชา ครูที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างดี โดยมีผู้เข้ารับประกาศนียบัตรเป็นผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 365 คน ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 2 จำนวน 304 คน รวมทั้งสิ้น 660 คน วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีความประสงค์จะรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ม.3 เข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 หรือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช เข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป
ดิฉันประจำปีการศึกษา 2565 ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดในวันนี้ สืบเนื่องจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดได้ตระหนักและให้ความสำคัญแก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพใจจริงในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จตามหลักสูตรเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีและให้กำลังใจในก้าวต่อไปของผู้สำเร็จการศึกษาซึ่งเป็นนโยบายและยึดถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมาในทุกๆปี ดังนั้นในปีการศึกษา 2565 นี้ งานทะเบียนฝ่ายบริหารทรัพยากรร่วมกับงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดจึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการมอบเกียรติบัตรนักเรียนนักศึกษาผู้มีผลการเรียนดีเยี่ยมมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา
เยี่ยมแต่ละแผนกวิชาดังมีรายนามต่อไปนี้ 4.00 นางสาวทิตยาพันธชัยผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ผลการเรียนเฉลี่ย 3.91 ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสาขาวิชาการโรงแรมนางสาวจิราภาสังคทิพย์ผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 รันแจ้งผลการเรียนเฉลี่ย 3.97 ประเภทวิชาคหกรรมอันนามบุญเรืองผลการเรียนเฉลี่ย 3.74 สาขาวิชาเรียนเฉลี่ย 3.90 สาขาวิชาการท่องเที่ยวนางสาวทิวาพรรักนรงค์ผลการเรียนเฉลี่ย 4 สมรรถนะภาษาอังกฤษระดับดีเยี่ยม สมรรถนะเทคโนโลยีดิจิทัลระดับดีเยี่ยม นางสาวนฤมลคำภักดีแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
จำนวนทั้งสิ้น 660 คน ดังรายนามต่อไปนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี นางสาวกัญญารัตน์เมาะราศี นางสาวกัลยาสารัตน์ นายกำชัยวินทชัย นางสาววิไลลักษณ์พิมโซ นางสาวจิตราพรเวียงนนท์ นางสาวชุตินันท์ศรีทอง นางสาวธนารัตน์บัวผัน นางสาวนฤมลพลเทพ นางสาวปริสาทวีวัฒน์ นายวัชรกรบุญชัยมาศ นางสาวสถิธรสังเชว นางสาวศิรประภาเพ็งนาม นางสาวสุนัชยาสุทธิประภา นางสาวสุภาดาหันกิรัง นางสาวสุภัตรามาโยธา นางสาวอออุมาวิทมาสิงห์ นางสาวนุจรีเที่ยงพดุง นางสาวพรทิตาวงสมศรี นางสาวธัญรัตน์หงสอ นางสาววิไลวรรณคำนิยม นางสาวกมลทิพย์ธรรมฤทธิ์ นางสาวขวัญสุดาการจนะหงษ์ นางสาวฉัตรกมลอาจพรหม นางสาวชนิดาหมายยอดกลาง นางสาวชนทิชาจันทอุ่มเมา นางสาวดวงกมลปัตตภี นางสาวนฤมลนำพา นางสาวประภาพรสุทธิประภา นางสาวปวีณาผิวพันธ์ นางสาวปองการวงศิลป์ นางสาวบุญญพัฒน์ไตรนรงค์ นางสาวพรชิตานุชชาติ มีสมภักดี นางสาวชนานันท์แห้วจันทา นางสาวสรินทิพย์สุ่มมาศ นางสาวจารุวรรณทุมริน นางสาวจินตนาชัยพิมพา นางสาวชุดาพรอุทาประเสริฐ นางสาวถาปณีสิริสาร นางสาวณธิดาพันลา นางสาวพัชรีเทพนา นางสาวพัทริยาพรพรหมมงคล นางสาวพาดารัตน์ครามไพบูลย์ นางสาวสิริกรสวัสดิ์ผล นางสาวหทัยชนกประกลาง นางสาวหฤทัยธนุการ นางสาวอาทิตยาแซ่ลี นางสาวพระปราน้อยห้างว้า นางสาวพระปราปอดเถา
ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ นางสาววันวิสาด้นป่า นายวายุชัยพรณัชชาชูสิงห์ชาเวียงสง
สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นางสาวเฟื่องระดาวิเศษศรี นางสาวชนทิดาแมนสิริ นางสาวณัฐยาพรโถ นางสาวศศิการศรีมาดี นางสาวณัฐฐาบุภามาศ
นางสาวศิลภักดิ์โพธิกะ นางสาวสิริ
กุรัง นางสาวรณิตา สุขทั่วญาติ นายชัยพัฒน์บุเรตัง นายภัทรพล ลาสันเทีย นายอดิศักดิ์ประกอบคำ นายธนสารพันธนู
วิชาอาหารและโภชนาการ นางสาวกิติยาพิช นายอภิสิทธิ์มหัน นางสาวชยาพรตั้งตัว สาวจิติพรสุริโย นางสาวโชติกาคันทัพ นางสาวปิยพรเสียงสนอ นางสาววรัญญาภูสีเขียว นางสาวอนุภาเมาะราศี นายมนภาสวาจาเด็ด นายธัญกรไกรยสิทธิ์ นายปริทัศน์ชูศรีทอง นางสาวกัญญารัตน์จิตระวัง ประเภทวิชาคกรรม สาขาวิชาการบริหารงานคกรรมศาสตร์ นางสาวกัญญารัตน์พงษา นายนวพลสุจริต นางสาวพันธภาผันอากาศ นายกฤษดาเถโร
ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม นางสาวเกวลินพุทธลังนอก นางสาวเพชรดาศรีชอุ่ม นางสาวพลัญญาทองปาน นางสาวสุจินันท์เวียงสง นางสาวอลิสานาดี นางสาวจิรพรอ่อนศรี นายทิติศักดิ์สุวรรณเวียง
วีรพันธ์ นางสาวกันนิกาศรีหานาม นางสาวกัญญารัตน์สุรมณี นางสาวคณิษฐามูลละคร นางสาวจิดารินรู้ยืนยง นางสาวจิตธรรมสิริบำรุง นางสาวจิรวรรณพิชัย นางสาวพนิดาทิพโชติ นางสาวสุกัญญาสิริเวช นางสาวสุชาดาหานพรหม นางสาวนันทิดา
ปีนี้ครับเป็น เด็กนักเรียนนักศึกษาทั้งระดับปวช ระดับปวสนะครับที่จะจบในปีการศึกษา 2565 นะครับ ผมในนามของ ผู้แทนคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมกับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจในการเล่าเรียนนะปวชก็3 ปี ปวสก็2 ปี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสำเร็จที่ได้จากสถานศึกษาแห่งนี้นะเพื่อที่จะเป็น แนวทางที่จะไปประกอบอาชีพแล้วก็ทำงานในอนาคตต่อไปนะครับและขณะเดียวกันนะครับในปีการศึกษา 2566 ที่จะถึงนี้นะครับวิทยาลัยศึกษาร้อยเอ็ดเองก็ยัง มีนักเรียนนักศึกษานั้นสามารถที่จะมาสมัครเรียนได้เพราะว่าเป้าหมายที่เรารับไว้นั้นก็ยังไม่ได้ มากมายนักนะครับก็ยังยินดีต้อนรับนะเพราะนั้นแจ้งไปถึงผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่มีที่เรียนหรือหาที่เรียนยังไม่ได้ก็ให้นึกถึงวิทยาลัยอาศึกษาเลยของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะที่สามารถยืนยันได้จากที่เราได้เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานปี 2564 ในปีที่ผ่านมาครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนศึกษาทุกคนนะครับผมเชิญครับ
3อีกภาพค่ะ1 2นะคะ1 2 3อีกภาพค่ะ1 2 3เดี๋ยวขออีกภาพนะคะ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมในทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ